สวัสดีค่ะ นี่คือรายการบัวศรี is Happy ค่ะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะ เห็นไหมสตูใหญ่ขึ้นด้วย เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาที่รายการของเราเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลยจริงๆ ตอนนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าค่ะน้องเซนค่ะ
สวัสดีครับพี่บัวครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับเย้บัวศรี
สวัสดีค่ะ
is Happy นะ
Happy เฮ้ยดีใจมากเป็นเกียรติมากน้องเซน
ครับ
เพราะว่าปกติแล้วรายการเราอะเราจะทำอาหารคนเดียวแล้วส่งไปให้เพื่อนกินใช่ปะ
จริงเหรอ
เออแต่คราวนี้คือแบบนี่ถือเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการเลยนะ ที่ได้มาทำอาหารร่วมกันจริงๆเลยอย่างเงี้ย
ความพิเศษของวันนี้ก็คือว่าเราจะได้กินเรียกว่ารสชาติฝีมือของพี่บัวแบบว่าสดๆเลยผมรอแล้วครับตอนนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
อย่าคาดหวัง
ดูจากฝีไม้ลายมือจากทุก EP ที่ผมดูมาแล้ว
เอ้ย
นะฮะนี่
วันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นเมนูเกี๊ยวหมูเด้งกุ้ง
เกี๊ยวหมูเด้งกุ้ง
เราจะแบบห่อเกี๊ยวการแบบใส่ความรักใส่ใจลงไปในนั้นอะไรอย่างงี้
ครับ ใส่ใจลงไปนั้นด้วย โอเค
เอาเป็นว่าเริ่มกันเลยแล้วกัน
ครับ
ทำอะไรก่อน <laughs> เริ่มหมักหมู
ทำอะไรก่อนดีนะครับ เราต้องเริ่มจากการห่อเกี๊ยวไหม
เดี๋ยวก่อนสิ เราต้องทำหมูก่อน
ห่อเกี๊ยว อ๋อทำหมูก่อน
ทำวัตถุดิบก่อนเดี๋ยวไปเอาหมูในตู้เย็นก่อนอยู่นี่อยู่นี่
<laughs> อ๋อไม่มีหมู เอาหมูอยู่ไหนครับหมูอยู่ไหน
ก็คือวันนี้จะทำแบบหมักหมูเองเลยไม่ต้องแบบไม่ซื้อหมูเด้งแบบที่เขาปรุงมาอะไรอย่างเงี้ย
หมักหมูเองเลย
เพราะว่าอยากทำแบบสูตรให้เซนกิน
ได้ครับคือที่ลิ้นพันกันไม่ใช่อะไรนะตื่นเต้นเขินอยู่
เฮ้ยเราก็ตื่น
เราแบบ ดูพราวมุกเข้ามาไง
เฮ้ยจริงป่ะ
เขาแบบโอ้โหสวยมากในละครเรื่องนั้นนะฮะ
สวยมากแล้วตอนเนี้ย
สวยตอนนี้ก็สวยนี่ไม่แพ้กัน
เอ้ ย เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะ
ได้อยู่
แล้วเขาก็บอกว่า
ต้องสับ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 ใช่ไหมครับ นะผมไปดูอุปกรณ์ให้เพิ่ม
มีมีดปะมีมีดปะ มัน
นี่ไหมครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
โหเซนถือมาคือน่ากลัวมาก
<laughs> และนี่นะครับคือ
รายการเราจะไม่พาเทลอีกต่อไป
รายการ ช่วยพี่บัวเผื่อพี่บัวจะทำอย่างอื่นต่อ
อ่ะสับเลยสับสับอ่ะรวมกันไปเลย
มันจะได้ซอยๆไม่โปรไม่โปรไม่โปรพอได้พอได้เฉยๆมันจะได้แบบ
เฮ้ยดูโปรอยู่นะ เมนูที่ทำกับข้าวกินเองที่บ้านคืออะไร
ข้าวไข่เจียว ไม่ค่อยทำให้ตัวเองกินเท่าไหร่อ่ะทำให้เพื่อนกินถ้าแบบไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยชอบทำแบบ
อ่าฮะ อ่า
สปาเกตตี้
เฮ้ย
สเต็กสลัดอะไรเงี้ย
ก็จริงจังนะ
ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นมันง่ายพี่สเต็กคือมัน grill เนื้อให้สวยแค่แบบหมักเนื้อให้แบบน่ากินอะไรเงี้ย
เออไม่กินเนื้อแต่ว่าทำเนื้อให้คนอื่นกินได้
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูหมายถึงเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
ใช่ประมาณนั้น
โอเค
ได้ครับ
เซน
ได้นะฮะ
ใช่เซนดูโปรมากเลยอ่ะเราให้เซน
ได้ครับ
ให้เซนทำให้
ไม่ผมเป็นลูกมือผมเป็นลูกมือ
อ่ะ
เชฟครับเชฟอยากให้ผมทำอะไรต่อครับเชฟ
อ่ะเอากุ้งใส่เข้าไปในหมูค่ะ
อ้าวกุ้งใส่เข้าไปในหมู
โอเค เฮ้ยวันนี้สบายแล้วอ่ะมีลูกมืออ่ะ
คลุกเนาะคลุกเนาะ
นี่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเราต้องใส่เครื่องปรุงก่อน
อ๋อโอเค เอาใส่เครื่องปรุงก่อน
เราต้องหั่นรากผักชีลงไปด้วย
อ่ะคร่าวๆไปก่อนแล้วกันให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงเข้าไปเพิ่ม
เซนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะให้เซนทำทุกอย่าง
ได้ครับผมเขาบอกว่าเราจะต้องเชื่อฟังนะครับเจ้าของรายการ
สบายแล้ว
แล้วทุกอย่างจะดีเอง
วันนี้เราเตรียมโคกมาให้เซนด้วย
จริงเหรอ
เวลาหมักหมูให้หมูมันแบบหอมๆอ่ะเขาก็จะใส่รากผักชีแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนี่เป็นหมูสับนะคะแล้วก็กุ้งค่ะ
อ๋อ
เยอะมาก
กระเทียมเราจะอยู่ในนี้ครบรอดทุกชิ้นไหมฮะ
ฮะ
<laughs> ลงที่หนึ่ง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเติมได้เอาแบบละเอียด
ละเอียดละเอียด
ละเอียดยิบ
ละเอียดละเอียดนะฮะ
ละเอียดเลย
ได้ครับตั้งชื่อครัวได้ไหมครัวแม่บัวอะไรอย่างเงี้ย
สวยไหมโอ้โหแก่จังเลยอะเซน
ไม่เวลาไปร้านอาหารสังเกตไหมเขาจะชอบแบบว่าครัวแม่เพนครัวแม่จันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออต้องมีแม่จะได้ดูแบบว่าเป็นอาหารรสมือแม่อะไรอย่างนี้
ใช่ไหม ต้องมีแม่ เขาบอกว่าจริงๆอาหารที่ทำอ่ะบางทีมันไม่อร่อยเท่าอาหารที่อยู่ที่ร้านนะแต่ข้อหนึ่งมันดีที่มันได้ทำกับแบบเพื่อนทำกับคนที่เราอยาก่ทำด้วยแล้วมันรู้สึกมีความสุขกับการที่ได้ทำ
ใช ใช่แล้วพอทำเสร็จแล้วแบบได้กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย่เนาะ
ใช ถึงแม้จะกินไปน้ำตาไหลไปก็ตามวันนั้นกินไม่ได้โอเคกินได้กินได้
เออ อะไรอะ ปรุงนะก็ใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะ
ปรุงเลย หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่เข้าไป
เป็นช้อนเก้าอี้ได้ไหมฮะ
คราวนี้
ช้อนเก้าอี้ ไม่ได้เหรอ
เห็นมุกอะไรอ่ะ
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ได้ได้ก็ได้ได้ได้ซอสปรุงรส1ช้อนเก้าอี้
ได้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  ผมจำได้ว่าผมดู EP หนึ่งเป็นพี่อเล็ก
อ่ะฮะ
ผมลุ้นมาก
นิ้ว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 เสียวนิ้วมากซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะเฮ้ยมันจะเค็มไปไหมวะ
ซีอิ๊วขาว อะไรนะ
ปกติเป็นคนกินรสยังไง
ยังไงก็ได้ที่พี่บัวทำ
รส เฮ้ย
<laughs>
เอาอีกแล้วนะเฮ้ยเราคิดจริงนะ
ว่าไป
1ช้อนชา
รู้สึกว่ามันแหลกจนเริ่มจะละลายหาย
ได้ได้ได้แหลกแล้วแหลกแล้ว ครึ่งช้อนโต๊ะ
อ่า
เอามันไม่เห็นออกเลยอะ
นี่นะครับ
ไข่ขาว
ไข่ขาวไข่ขาวหนึ่งฟอง
ไข่ขาว1ฟอง เซนสามารถปะ
ได้เดี๋ยวผมทำให้
ตวงไข่ขาวอย่างเดียว
ก็ตอกไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตักไข่แดงให้
เอาไข่แดงออก โอเคปกติเคยทำปะแบบตวงไข่ออกอะ
ตักออกเลยผมตักออกเลยผมไม่ค่อยตวง
อ๋อโอเคโอเคได้
ปกติพี่ตวงออกใช่ไหม
ปกติมีไอ้นี่ไงวิธีง่ายที่ใช้ใช้ขวดอะขวดพลาสติกแล้วก็ดูดออกมาเลยอะเฮ้ยมันง่ายนะอันนั้นน่ะ
ที่ อ๋อไอ้ที่มัน ปึ๊บขึ้นมาอ๋อ ไม่มีเราไม่มีในวันนี้
ใช่ไม่มี แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะ เอ้ย
ทุกคนดูลุ้นว่าเนี่ยไข่แดงกินไข่แดงไหมฮะ
เฮ้ย
ง่าย
เร็วมากอ่ะ
ง่ายเหมือนกันนะแค่ตักเลย
เอาเออว่ะต้องนี่เป็นคนตักไม่ได้ไม่เคยเออทำไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ หนึ่งฟอง
น้ำมันงา
อ่า
หนึ่งช้อนชาเพื่อเพิ่มความหอมแต่ไม่มีช้อนชานี่ก็
หนึ่งช้อนชา ไม่เป็นไรพี่ตาม feel ตาม feel
ตามสัญชาตญาณ
ตาม feel เลยครับ
เสร็จปุ๊บน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวครบแล้วใส่อันนี้ลงไป
ใส่อันนี้ อ่าโอเค
อ่ะ
ตักเลยไหมหรือว่า
เยอะไปไหมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอร่อย อร่อยไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้กินเลย
เราต้องเชื่อเขาบอกว่าจะทำอะไรสำเร็จต้องเชื่อก่อนว่าอร่อยเมื่อมันเชื่อมันอร่อยมันก็จะอร่อย
โอเคได้
นะฮะ นี่
มือเลย
รออร่อย
มือเลยเหรอ
นี่นะครับ เอาพี่ไหม
ช้อน
แต่เขามี
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวนะหาอุปกรณ์เผื่อมีอุปกรณ์ช่วยได้ เดี๋ยวเราใช้อันนี้บี้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
มันดูใหญ่ดีนะเอาไหม
อ่ะได้ได้
ลองดู
ใหญ่ไปไหมเซน
นี่เหรอ เฮ้ยได้อยู่นะดู
เหรอเขาต้องทำให้มันแบบ
การทดลอง
อย่างนี้เหรอ
คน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 แบบให้
อย่างเงี้ยเหมือนเครื่องซักผ้า
ให้ทุกอย่างไม่ได้
ได้ไหม
เซน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ได้ไหม
ช้อนแล้วกัน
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 โอเค
จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้เครื่องปั่นก็ได้ถ้าใครมีเครื่องปั่นนะ
อ๋อ
แต่ว่าเราอยากให้เซนทำมือ
โอเคครับได้
<laughs> เราก็เลยแบบว่า
อ่ะรับช่วงต่อให้ พูดขนาดนี้แล้วนะฮะคุณก็ต้องรู้ตัว
มันต้องแบบ
อย่างนี้เหรอ
เขาบอกว่า2 ถึง 3 นาทีก็คือ
วนกวนไปเรื่อยๆนะฮะ
กวนไปเลยอ่ะใช่กวนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทุกอย่างอ่ะมันเข้าเนื้อกันแล้วหมูมันก็จะแบบว่าเหมือนฟูขึ้นอ่ะ
อ่า
อืม
ปกติผมก็ชอบกวนทุกคนนะ
ฮะ
ชอบกวนใจ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย เอ้ยมันก็เริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะ
อ่า
ดูดีได้อยู่ได้ได้
ได้สบายอร่อยแน่นอน
มั่นใจ
มั่นใจ ดมแค่กลิ่นก็รู้แล้ว
มั่นใจนะ หมูเสร็จแล้วเราก็จะมาห่อเกี๊ยวกัน
ได้ครับ
ตอนแรกเราอ่ะคิดว่าแบบเฮ้ยเราอยากมาแข่งห่อเกี๊ยวกับเซน
จริงเหรอแล้วตอนเนี้ย
ว่าแบบ ตอนนี้ไม่คิดแล้ว
<laughs>
เพราะว่าเป็นคนทำงานฝีมือไม่ค่อยได้เรื่องเลยอ่ะแบบ
อ๋อ
พวกงานประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยจะเละเทะหน่อย
ผมอ่ะก็เป็นคนที่ไม่ใช่ทางงานฝีมือเหมือนกันแต่เป็นทางงานช่าง
อ่ะฮะ ทำอะไรอ่ะ
เพราะโตมากับช่าง
คือยังไงอ่ะ
ซ่อมจักรยาน
อ๋อ
ใช่ที่บ้านผมทำแบบว่า จักรยานอะไรอย่างนี้
เออเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็คือแบบชอบขี่จักรยานเหมือนกันแล้วก็ได้แผลเยอะมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเล่นเกมกันนิดนึงดีกว่า
เกมอะไรครับ
ได้
จับเวลาห่อเกี๊ยว
แต่
จับเวลาห่อเกี๊ยว
ว่าอะไรนะ1 นาที 1 นาทีใครได้เยอะกว่ากัน
โห
กัน แล้วเกี๊ยวห้ามแตกด้วยนะ
เกี๊ยวห้ามแตกโอเคโอเค
เวลา ทีนะ
ได้
ได้
หนึ่งสองสาม
เราจะจริงจังแล้วนะ
เราต้องแตะน้ำใส่นี่ก่อนใช่ไหม
แล้วแต่เซนเลยไม่บอกแล้ว
อ้าว
<laughs> ขี้โกงว่า
ไม่เป็นไร
แล้วนะ
ฮะ
ชอบเนื้อเยอะ ลายอะไรก็ได้เหรอฮะ
ลายอะไรก็ได้
โอเคต้องมีเนื้อโผล่มาด้วย
เอาหมูหลุดออกมาแล้วว่ะ
ถ้าฉันจะซื้อร้านนี้นะเพราะร้านนี้แผงหมูแน่นมาก
เอาเหรอ
<laughs>
แต่
อย่างนี้คือแตกใช่ไหมอ๋อคือเขาห้ามเนื้อเยอะใช่ไหม
ไหนแตก โอ้โหเจนเยอะมาก
อ๋อไม่รู้
เหมือนขนมจีบเลยอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเราต้องเรียนรู้จากชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นต่อไป อ่า
ชิ้นนั้นคือ
เอาใส่จานใส่จาน
อาจจะกินไม่ได้
อ๋อเขาต้องทำแบบนี้กันเหรอโอเค
อ้าวก็บอกว่าแล้วแต่จะ create ไงเราก็เลยไม่บอก
<laughs> โอ้เหรอได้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 
ก็ปกติกินร้านเกี๊ยวก็คิดว่าเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ปะ
ได้นะฮะ
เฮ้ย1 นาทีแล้วเหรอได้อันเดียว
จริง1 นาทีได้คนละอัน
อ่ะเสมอ
อ๋อ
เฮ้ยเราอุตส่าห์ขูดแป้ง
ขอตั้งชื่อร้านนี้ว่าเกี๊ยวคุณชายไส้ทะลักเลยนะคะ
เกี๊ยวคุณชายใช่เหรอ
ส่วน อันนี้เป็นร้านยายตัวจิ๋ว
ยายตัวจิ๋ว
ที่เหนียวนิดๆตัวจิ๋วคือเกี๊ยวนะ
ได้แหละได้แหละผมว่าได้แหละ
เฮ้ยเมื่อกี้เราคิดว่า1 นาทีเราจะทำได้ทั้ง10 อันเว้ย
จริงเหรอ10 อันเลยเหรอ
ไม่คิดว่าจะทำได้แค่อันเดียวอ่ะเฮ้ยเกี๊ยวเราก็โอเคอยู่นะ
อ่า
คิดเอาเองอ้าวใช่ยังไม่ได้ดูเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วสวยสวย มองปุ๊บก็สวยเลยสวยเป็นคนทำอ่ะเนี่ย
เฮ้ย เรานี่นะ อ่ะงั้นเราให้เซนลวกผักดีกว่า
ได้ครับ
ทำได้ปะ
ได้
เอาลวกเท่าที่เซนอยากกิน
เราลวกอันนี้ใช่ไหมหรือลวกอันนี้สิ
ใน นี่อันนี้
จริงผมว่าน้ำมันน้อยไปเพราะว่ามันอยู่แค่นี้เอง
เออมันลวกไม่ได้จริงด้วย
มันดูแบบอลุ่มจอ
อร่อยจ้า
<laughs> ผักมันแบบอลุ่มจอ
เราจะใส่ ซุปก้อนลงไป1 อัน
นะฮะ
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย
เหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ
ปรุงรส ใช่ใช่
เจ๊เจ๊เจ๊เมเม่เมเม่เนี่ย
เอ้ยพูดจีนได้ด้วยใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเกี๊ยวไปลวกได้เลย
เป็นคนจีน ฟิลละฟิล ได้ครับใส่เลยไหม
มา ใส่เลย
อืม
เอ้ยแต่จริงๆเขาให้เทไปได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
โอเค
แล้วก็อ๋อเดี๋ยว
มันจะไม่ติดกันใช่ไหม
อืมไม่รู้
ลองดูแล้วกัน
<laughs> ไม่รู้ แล้วเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันลอยอ่ะแสดงว่ามันเริ่มสุกแล้วแล้วเราก็รอทิ้งไว้แบบสัก3-4
อืม อืม อ๋อ
นาทีให้แบบข้างในมันสุก
อ๋อ
เฮ้ยจะเสร็จแล้ว เขาว่า เกี๊ยวอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การหมักหมูอ่ะ
อืม
แบบรสชาติกลิ่นข้างในอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อหมูจะอร่อยไหมจะอร่อยไหมอ่าเข้าใจครับ
เราชิมน้ำก่อนดีกว่า
ได้ น้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุป
ระวังร้อนระวังร้อน
หอมอยู่นะ
อืม รุนมาก เป็นยังไงบ้าง
อืม เอาไงดีนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวช่วยชิมเลย <laughs> เดี๋ยวช่วยชิมเลย
เอาไงดีนะ <laughs> ให้ชิมว่าชอบหรือยังแต่ก็คือมันก็มีรสชาติแล้วนี่เดี๋ยวทำนี้ให้
ได้ครับ โอเคได้ได้ขอบคุณครับ อืม
เฮ้ยมีคนให้ชิมแล้วว่าแบบว่า ไม่ต้องรุ้นว่าแบบดีหรือไม่ดีอยากใส่อะไรเข้าไปเพิ่มอีกไหมอ่ะแขกรับเชิญปรุงเองแล้วจ้าโอเคโอเค
ก็ดีอยู่นะ นะ
ได้เป็นการทำอาหารร่วมกันไม่ทำอาหารให้กิน
เยี่ยม <laughs> เยี่ยม สึกไทยขึ้นไหม
เฮ้ยหอมอร่อย
อยากได้ไทยกว่านี้ต้องใส่พริกไทยเพิ่ม อยากได้ไทยกว่านี้ไหม
เอาเซนเลยเขาโอเค
อ๋อเหรอ
เขาชอบน้ำมันงาเขาว่ามันแบบพอใส่แล้วหอมเลยอ่ะ
ใช่เพราะพอใส่ปุ๊บมันจะรู้สึกเตะหอมขึ้นแต่ถ้าใส่พริกไทยเพิ่มอีกมันจะมีความฉุนขึ้นมาอีกนิดนึงมันทำ
เออเออ อ่ะได้ใส่อีกนิดนึงก็ได้นี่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 พริกไทยอยู่นี่
อีกรสชาติหนึ่ง อ๋อผมเอาไปวางเองนี่นะ
โอเค
ได้ได้โอเคครับ
อ่ะ ใส่เลย
ลองชิมเลย
หอมมาก
เฮ้ยหอมอยู่
อ่าเยี่ยมอยู่นะ
ชิมได้เลย เป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมอาหารฝีมือตัวเอง ที่แต่ว่าวันนี้มีคนช่วยทำ
นี่ผมจะกินชิ้นนี้ก่อนเลย เออชิ้นที่พี่บัวตั้งใจทำนี่มีลายที่แบบทำมาเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ชิ้นพิเศษ นี่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกินทั้งอันเลยเหรอ
อะไรนะฮะ อ๋อเหรอ
ไม่ตัดเหรอ
<laughs> ตัดนิดนึงก็ได้
เดี๋ยวมันร้อนนะ อืม แป้งกำลังโอเค
อืม
ไม่เละมาก
ใช่
น้ำซุปเจ้มแล้วยังไปไม่ถึงใจเลยค่อยๆชิม ระเมียด เอาความจริงนะอย่าเพิ่งเวอร์นะ
อืมอร่อย <laughs> อร่อยอร่อยจริง
หอมพริกไทยหมูเป็นแบบ
อืมพริกไทยเด่นขึ้นมาแล้วก็ ทำซุปนิดหนึ่ง
แต่หมูน้ำมันงาน้อยไปว่าปะ
อืมหมูแอบถ้าใส่น้ำมันงาเพิ่มหรือใส่พริกไทยเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะมันจะทำให้มันจ้นกว่านี้
อืม ใช่
ใช่
ก็อาจจะกะปริมาณหมู
แต่แป้งอะไรโอเคเลยน้ำซุปคือโอเคเลยหอม นะฮะ
เพราะว่าเส้นปรุงไง
ใช่ <laughs> ในมื้อนี้ผมให้ 9.5เต็ม10เลย
9.5 เต็ม 10
ใช่ 0.5 ให้ความแบบเจ้มจ้นหมูที่พี่บัวบอกว่าอยากให้มันเข้มเราเห็นด้วยเหมือนกันใช่แล้วกัน บางนั้นคืออร่อยแล้วอะสำหรับเรารู้สึกว่าเปิดร้านได้เลย
เวอร์มากเลยขอบคุณค่ะเซ
ครับ ยินดีครับพี่
นดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆเพราะเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่มาอยู่ในรายการเลยคือแบบ
ครับ อ่า
เฮ้ยมันเป็นเกียรติกับรายการเรามากจริงๆคือ
โอ้ยเป็นเกียรติของผมเหมือนกันจริงผมก็ดีใจมากพี่บัวจริงๆก็น่ารักมากพอมีโอกาสได้คุยแล้วน่ารักมากเขาทำอาหารแล้วเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะเวลาเขาทำอาหารแล้วเขาจะมีเสน่ห์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาในความน่ารักของเขานี่
ฝากติดตาม EP นี้กับน้องเซนด้วยนะคะก็ทุกคนถ้าชอบนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วยังไงก็ขอบคุณเซนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่บัวครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะวันสี SP บ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะ